วันนี้น้องลำไยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ที่สาวๆนะคะ ตอนนี้คือมันฮอตมันปังมากๆนะคะเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คือสครับน้ำผึ้งป่าทองคำนะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดตัวได้สักพักเองค่ะเพิ่งเปิดตัวแต่ว่าคือปังมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ คือตัวนี้มันดียังไงจะบอกว่าสำหรับสครับน้ำผึ้งป่าทองคำตัวนี้นะคะ คือดีมากๆน้องลำไยชอบมากๆนะคะหนึ่งเลยเนี่ยคือผิวเรานุ่มนะคะ เนื้อของเขาคือนุ่มแล้วก็เป็นครีมแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ คือละเอียดมากๆ และไม่บาดผิวเลยนะคะ หลายคนที่เคยใช้สครับมาก่อนก็จะรู้นะคะว่าสครับที่เราเคยเคยใช้กันเนี่ยจะใช้เกลือใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่เกลือนะคะ เป็นเมล็ดวอลนัทนะคะ คือไม่บาดผิวและไม่แสบผิวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวสครับของเขานะคะ ผสมผงทองบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค นะคะ ยี่สิบสี่ เค เลยอู้ยสุดยอดอีเจ้าเบิงราคาถูกมากราคาแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ และคือส่งฟรีนะคะ ไม่บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ ถ้าซื้อ สาม กระปุกขึ้นไปนะคะ รับไปเลยนะคะ กระปุกละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุณขามันถูกมากๆค่ะ